ตอนอยู่ที่บ้านหลี่ซื่อเทียน ฉันปล่อยให้หมิงอยู่แอบตรวจสอบออกจากบ้านว่ากันว่ามีห้องใต้หลังคาที่มีสมบัติ กล้าหยุดข้าเหรอ ไปลงนรกซะ เล็บกัดกระดูกที่นี่นั่นเอง ไอ้ไอ้หยาองค์หญิง ท่านทำให้บ้านเราอลวงใหญ่แล้ว ยุนโมลี่ เจ้ามาที่นี่เพื่อหยุดข้า ฉันแค่มาลองเจ้าหญิงนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน หลังจากที่เธอฟื้นพลังเวทมนต์ของเธอ เวทมนต์น้ำแข็งบริสุทธิ์จริงๆ แต่เจ้าหญิงคิดว่าแบบนี้จะหยุดข้าได้เหรอ พลังวิเศษ ยุยุนโมลี่ผสมพรสวรรค์มันเป็นเรื่องยากที่จะเห็นหมื่นปี หลบไป อ้าย ด้วยเวทมนต์ปัจจุบันของฉันและการต่อสู้ของยุนโมลี่ ข้าไม่ได้รับประโยชน์มากเกินไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือย้อนกลับไปและช่วยหนานจิงเฟิง <laughs> ผู้หญิงที่ฉลาดเกมโกงจริงๆมันเร็วมาก โมลี่เกิดอะไรขึ้นข้าไม่ใช่ว่าห้ามเจ้าจับอายเว่ยเอ๋อหรอกหรอ แล้วเธอล่ะ ไปแล้ว โมลี่เจ้าปล่อยให้เธอไปอย่างง่ายดาย ข้ารู้สึกได้ว่าอายเว่ยเอ๋อยังไม่ฟื้นเวทมนต์ของมันอย่างเต็มที่ ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าเห็นได้ชัดว่าสามารถเอาชนะเธอได้ ข้าไม่เข้าใจจนกระทั่งตอนนี้ ปรากฏว่าข้าไม่ต้องการที่จะลงมือกับเธอ ไม่ว่าเธอจะเป็นอายเซียวเซียวหรืออายเว่ยเอ๋อก็เป็นคนเดียวกันเสมอ เกิดอะไรขึ้นหนานจิงเฟิงไม่เป็นอะไรใช่ไหม เจ้าหญิง เล็บกัดกระดูกนั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ร่างกายของดยุคได้รับความเสียหายใช้เวลาสองสามวันในการพักฟื้นอย่างเต็มที่ แก้ไขนี่คือเล็บกระดูก อย่างไรก็ตามเล็บกัดกระดูกได้สูญเสียผลกระทบหลังจากการใช้งานตอนนี้เหลือแค่เศษเหล็ก ทราบแล้วเจ้าไปเถอะ ครับ หนานจิงเฟิง เจ้าก็เห็นวิธีการที่น่ากลัว ทำไมถึงทำให้ตัวเองได้รับอันตราย ทำไมเจ้าต้องปกป้องข้า เจ้าควรเหมือนสิ่งที่ข้าเห็นในภาพลวงตา มันถูกต้องแล้วที่จะฆ่าข้าสำหรับตำแหน่งของราชินี เซียวเซียว อายเซียวเซียว ครั้งหนึ่งเขาเคยพูดว่าเขาชอบอายเซียวเซียว เมื่อเขารู้ เมื่อเขาอยู่โลก เพราะว่าหนานจิงเฟิงคิดว่าข้าคืออายเซียวเซียวกลับมา กลับมาเกิดเลยช่วยข้างั้นเหรอ หนานจิงเฟิง เจ้ากับอายเซียวเซียวเพิ่งเจอกันชั่วระยะเวลาสั้นๆ และข้าได้อยู่กับเจ้ามาเป็นร้อยปี ในภาพลักษณ์ของอายเว่ยเอ๋อ หลายปีนี้ขนาดเจ้ายังไม่เคยมีใจให้ข้าเลยงั้นเหรอ ครึ่งแรกของชีวิตข้าตรงหน้าเจ้ามันเป็นเรื่องตลก เว่ยเอ๋อ ใช่เว่ยเอ๋อไหม เจ้าโง่ ข้ารักอายเซียวเซียวเพราะเธอเป็นส่วนหนึ่งของเจ้า คนที่ข้ารักมาตลอดก็คือเจ้า เจ้ารักข้าหรือ ฮึ หนานจิงเฟิง เจ้าคงเวียนหัวจริงๆแหละ และเริ่มพูดเรื่องไร้สาระ ถ้าเจ้ารักข้าสักนิดจะเป็นไปได้ยังไงที่จะฆ่าข้าเพื่อราชินี ข้าจะมีใจฆ่าเจ้าได้ยังไง มันเป็นเพราะ องค์หญิงแย่แล้ว ถาม ดังนั้นทำไมหนานจิงเฟิงถึงฆ่าอายเว่ยเอ๋อ เอ อย่าถามเพราะไม่รักแล้วยังไงล่ะ บี พวกเราก็ไม่ทราบและพวกเราก็ไม่กล้าคิด ซี ดวงตาของเขามืดบอดโดยอายเว่ยเอ๋อเด็กปีศาจ เจ้ารักข้าหรือ ฮึ หนานจิงเฟิง เจ้าคงเวียนหัวจริงๆ และเริ่มพูดเรื่องไร้สาระ ถ้าเจ้ารักข้าสักนิดจะเป็นไปได้ยังไงที่จะฆ่าข้าเพื่อราชินี เจ้าจะมีใจฆ่าข้าได้ยังไงกัน เพราะว่า องค์หญิงแย่แล้วแย่แล้วเพคะ อะไรที่ทำให้เจ้าตื่นตระหนกเช่นนี้ ราชินีเพิ่งส่งส่งคนมาพาท่านไปที่ปราสาท ตอนนี้ข้าได้ยินมาว่านายพลหลี่ก็อยู่ที่นั่นด้วย ไม่คิดว่าหลี่ซื่อเทียนจะไปฟ้องอายเว่ยยาเร็วขนาดนี้ ฮึ หวนเหมิง เจ้าดูแลหนานจิงเฟิงให้ข้าก่อน ตอนนี้เขาสับสนเล็กน้อย หากเขารู้สึกไม่สบายใดๆ โทรหา โทรตามแพทย์ทันที องค์หญิงมาทำ มาทำเรื่องใหญ่อะไรในบ้านข้าวันนี้ และยังทำให้คนรับใช้ทุกคนในครอบครัวของข้าบาดเจ็บ ยกหลังคาบ้านของข้าพังทลาย เว่ยเอ๋อ นี่ที่นายพลหลีพูดจริงเหรอ ใช่ ข้าทำ กักดับสุสานไม่มีหลักฐานที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง ถ้าข้าเป็นพยานว่าหลี่ซื่อเทียนลงมือก่อนแล้วก็จะต้องโดนกัดอย่างแน่นอน ราชินีท่านก็ได้ยินแล้ว ข้าเป็นนายพลปีศาจโดนคนไปตามรังแกถึงที่บ้าน โปรดให้ความยุติธรรมแก่ข้า เธอลงโทษอายเว่ยเอ๋ออย่างรุนแรง ฮึ อายเว่ยเอ๋อ เจ้ายังเด็กนัก อายเว่ยเอ๋อทำไม่ถูกต้อง แต่อายเว่ยเอ๋อเพิ่งกลับไปสู่อาณาจักรปีศาจ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันไม่เหมาะสม เพื่อทำการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับคนทั่วไป หวังว่าจะได้เห็นหน้าฉันอยู่ห่างจากคนทั่วไป ไม่ต้องไปตรวจสอบแล้ว นี่ราชินี พอแล้ว นายพลหลี ข้าจะลงโทษอายเว่ยเอ๋อให้อยู่ในห้องต้องห้ามเป็นเวลาสามวัน มาที่นี่ พาเจ้าฟ้าหญิงไปที่ห้องต้องห้าม โปรดเสด็จมากับข้าด้วย เดาว่าครั้งนี้จะไม่กลับไป ลืมมันไปเถอะ สามวันแห่งการอดทนนั้นสิ้นสุดแล้ว สมเด็จท่านจะปล่อยให้อายเว่ยเอ๋อไปง่ายๆได้ยังไง ไม่สำคัญว่าข้าจะถูกรังแกไหม แต่อายเว่ยเอ๋อทำผิดอย่างเห็นได้ชัดว่าท่านสามารถจัดการเธอได้ มันก็โอเคที่จะทำให้ท่านทำให้เธอลงจากตำแหน่ง นายพลหลี่ ข้าทำเพื่อเจ้า จะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ ถ้าข้าประกาศขึ้นและลงให้ปีศาจทั้งหมดรู้ว่าเจ้าเป็นคนที่มีความรู้สึกลึกซึ้งอย่างอย่างนายพล ในเวลาเดียวกันข้าหวังว่าเจ้าจะอยู่กับเว่ยเอ๋ออย่างสงบได้ชั่วคราว เนื่องจากท่านราชินีได้ตัดสินใจแล้ว จากนั้นข้าก็จะเชื่อฟัง สมเด็จ นี่เป็นห้องต้องห้ามท่านทำผิดและอยู่ในนี้สามวัน นี่มันบ้าอะไรกัน ลืมมันไปสามวันทน สามวันผ่านไป อืม ที่นี่มันบ้าอะไรกัน ทำไมยุงเยอะขนาดนี้เนี่ย เว่ยเอ๋อ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการถูกจองจำข้ามาพาเจ้าออกไป ติดตามตอนต่อไป ถาม ตอนเด็กๆ ถ้าทุกคนทำผิดพ่อแม่จะจัดการยังไงกับพวกเธอบ้าง เอ ฉันขอตอบก่อน ดีอย่างหนัก แต่ครั้งหน้าฉันก็ยังกล้า บี โน้มน้าวใจด้วยเหตุและผล และสอนตามความถนัด ซี สูญเสียเงินในกระเป๋า ขอบคุณราชินี แต่ท่านไม่จำเป็นต้องมารับข้าด้วยตัวเอง ข้าสามารถออกไปได้เอง แค่ได้ออกจากที่บ้าๆแห่งนี้ เว่ยเอ๋อ ข้ามาที่นี่ก็เพื่อมาคุยเรื่องของนายพลกับเจ้าด้วยเหมือนกัน ราชินีต้องการจะพูดคุยเรื่องใด ข้า เจ้าดื้อดึงและหนีออกจากบ้าน ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โต คงไม่ใช่เพราะต้องการที่จะกำจัดนายพลหลีหรอกใช่ไหม กำจัดนายพลหลี ฮึ ราชินีกำลังพูดเรื่องตลกอยู่เหรอ แม้ว่าข้าจะขัดแย้งกับนายพลหลี่ แต่ข้ารู้ดีว่านายพลหลี่เป็นเสาหลักของหมู่ปีศาจเรา ทำไมข้าต้องฆ่าเขา ฮึ ราชินีกำลังพูดเรื่องตลกอยู่เหรอ แม้ว่าข้าจะขัดแย้งกับนายพลหลี่ แต่ข้ารู้ดีว่านายพลหลี่เป็นเสาหลักของหมู่ปีศาจเรา ทำไมข้าต้องฆ่าเขาล่ะ แน่นอน ถ้าไม่มีอะไรข้าขอตัวกลับก่อน ฉางต้าน ให้ตายเถอะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าถึงหน้ามืดแบบนี้ องค์หญิงท่านอาศัยอยู่ในห้องขังเป็นเวลาถึงสามวัน หลี่ซื่อเทียน เชิญเสด็จขึ้นรถเถิด องค์หญิงราชินีต้องการให้ข้าผูกมิตรกับองค์หญิง ดังนั้นจึงให้ข้ามารอรับท่านกลับบ้าน ข้านายพลหลี่ ข้า ฮะ ไอเว่ยเอ๋อ ท่านว่ายังไงนะ ที่นี่ท่านจะทำอะไร ไอเว่ยเอ๋อ เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ อ่าอ่า ไอเว่ยเอ๋อ เจ้ามันเสียสติไปแล้ว หลีซื่อเทียน ข้าจะให้เจ้าตายอย่างสงบสุข อะ เกิดการต่อสู้ระหว่างนายพลหลี่และองค์หญิง รีบไปดูกันเถอะ องค์หญิงจะฆ่าหลี่ซื่อเทียนเหรอ ไอเว่ยเอ๋อ เจ้าฆ่าข้า ข้าจะเป็นถึงนายพลแห่งโลกปีศาจ หากเจ้าฆ่าข้าแล้ว เจ้าจะเป็นกบฏที่มีโทษอันร้ายแรง แม้ว่าเจ้าจะเป็นองค์หญิง ก็ไม่สามารถละเว้นได้ ใกล้จะตายอยู่แล้ว ยังจะมาพูดจาไร้สาระอะไรเยอะแยะ เกิดอะไรขึ้น หลี่ซื่อเทียนเจ้า หลี่ซื่อเทียนตายแล้วเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป คำถามสุดท้ายไอเว่ยเอ๋อ ทำไมถึงได้เลือกลงมือเอง เอ ถูกความเกลียดแค้นบังตา บี ปรากฏบุคลิกที่สองออกมาอย่างกระทันหัน ซี สคริปต์ก็เขียนขึ้นมาแบบนี้ ฉันมันเป็นนักแสดงที่ไม่มีอารมณ์และความรู้สึกครั้งต่อไป ค่อยเอาใหม่ ข้า ข้า หลี่ซื่อเทียนเหรอ ข้าทำไปได้ยังไง นั่นคือท่านนายพลหลี่นี่ พระเจ้าช่วย องค์หญิงฆ่าท่านนายพลหลี่ ไม่กี่วัน ไม่กี่วันก่อน มีข่าวว่าองค์หญิงไปอาละวาดที่บ้านของท่านนายพล แต่ท่านนายพลหลี่ไม่ได้ตามสืบสวนต่อ องค์หญิงทำเกินไปแล้ว ถึงกับฆ่าท่านนายพล <coughs> จิงเฟิง เกิดเรื่องแล้ว องค์หญิงสังหารนายพลหลี่ที่หน้าประตูปราสาท ตอนนี้นางถูกผู้คุมกันจับตัวไว้แล้ว อะไรนะ ไป รีบไปพบอายเว่ยยา ราชินี ข้ามารับองค์หญิงเว่ยเอ๋อกลับบ้านครับ จิงเฟิง เจ้าน่าจะได้ยินเรื่องของนางแล้วสินะ เว่ยเอ๋อสังหารนายพลหลี่ แม้ข้าอยากจะปกป้องนางแค่ไหน แต่หวังว่ากลับช่วยอะไรนางไม่ได้เลย ที่นี่ไม่มีคนอยู่ ท่านราชินียังโกหกข้าอีกหรือ เว่ยเอ๋อไม่มีทางที่จะฆ่าหลี่ซื่อเทียน เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ แน่นอนว่าราชินีใช้วิธีการเดียวที่เคยใช้กับข้าในวันนั้น ถึงเจ้ารู้ว่าข้าใช้วิธีนั้นแล้ว มันจะมีประโยชน์อะไรอีกล่ะ เว่ยเอ๋อฆ่านายพลหลี่ด้วยตัวเอง คือเรื่องจริง เธอจะทำ เธอจะต้องถูกลงโทษตามกฎของเผ่าปีศาจด้วยการตัดสินประหารชีวิต ดังนั้นข้าว่าเจ้าอย่าเป็นศัตรูกับโลกปีศาจเพียงเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวแค่นั้นหรอก แค่นั้นเลย เจ้ากลับไปเถอะ ดยุกเจ้า องค์หญิงฆ่านายพลหลี่และโดนจับไปแล้ว ตอนนี้องค์หญิงเป็นยังไงบ้าง ราชินีจะจัดการกับองค์หญิงยังไงหรอ ตอนนี้เว่ยเอ๋ออยู่ที่คุกในปราสาทราชินีสั่งตัดสินประหารชีวิตเธอ นางจิงเฟิง เรื่องนี้เป็นแผนของเจ้ากับราชินีใช่ไหม ในตอนแรกเจ้าพยายามจะฆ่าองค์หญิง ตอนนี้องค์หญิงกลับมาแล้ว พวกเจ้าก็เลยวางแผนให้เธอฆ่าหลี่ซื่อเทียนด้วยใช่ไหม ไม่ว่าเจ้าจะเชื่อข้าหรือไม่ แต่แน่นอนว่าข้าจะหาวิธีช่วยเว่ยเอ๋อออกมาให้ได้ หมิงอยู่เราสามารถเชื่อใจท่านดยุกได้หรือเปล่า เชื่อเขา ตั้งแต่องค์หญิงกลับสู่อาณาจักรปีศาจ เขาก็เป็นคนที่เอาจอกศักดิ์สิทธิ์ออกไป และเขาก็เป็นคนที่ขังองค์หญิงไว้ในดินแดนต้องห้าม ความจริงแล้วหนานจิงเฟิงคือพวกเดียวกับราชินี พวกเราต้องคิดหาวิธีช่วยองค์หญิงด้วยตัวเอง ตอนที่ฆ่าหลี่ซื่อเทียนร่างกายและจิตใจของข้าเหมือนถูกควบคุมไปทั้งหมด ดูเหมือนว่ามีคนต้องการใช้วิธีนี้กำจัดข้าให้สิ้นซาก ท่านราชินี อายเว่ยเอ๋อถูกขังอยู่ที่นี่ พวกเจ้าลงไปให้หมด ข้าต้องการคุยกับอายเว่ยเอ๋อเป็นส่วนตัว ฮึ ราชินีมาที่แบบนี้ด้วยตัวเอง จะมีเรื่องอะไรที่คุยกับข้าส่วนตัวหรอ องค์หญิง ข้า คือ หวนเหมิง โปรดติดตามตอนต่อไป ถาม หนานจิงเฟิงจะช่วยอายเว่ยเอ๋อและล้างมลทินนี้ได้อย่างไร เอ บทสนทนาระหว่างเขากับราชินีเป็นแผนการที่เหลงตึงวางแผนบันทึกเสียงไว้แล้ว บี จัดการไม่สำเร็จหรอกติดคุกสถานเดียว ซี เรียกร้องความรักของห้องจากหัวใจของราชินี หวนเหมิง เจ้าใช้เวทมนต์แปลงกายเพื่อให้ดูเหมือนอายเว่ยยาเหรอ หืม องค์หญิง ราชินีตัดสินประหารท่าน ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยท่านออกไป ข้าจะทำให้ท่านกลายร่างเป็นราชินีเพื่อหนีออกจากคุกแล้วรีบหนีไปที่ชานเมืองทันที หมิงยูรอรับท่านอยู่ เจ้าจะอยู่ที่นี่แทนข้าเหรอ หวงเหมิง ข้าไม่เห็นด้วยที่เจ้าจะทำแบบนี้ องค์หญิงไม่มีเวลาแล้ว ข้าจะช่วยท่านปลดผนึกพลังเวทมนต์ตรงนี้ก่อน เห็นได้ชัดว่าข้าใช้เวทมนต์เพื่อปลดล็อกคาถา ทำไมตราประทับบนร่างกายของท่านถึงยังไม่หลุดอีก ไม่ มันมีบางสิ่งผิดปกติ ฮวนเหมิง ร่ายคาถาถูกต้องแล้ว ผลึกเวทมนต์ก็ควรจะถูกปลดแล้วสิ แต่นี่ แย่แล้ว นี่คือกับดัก มีคนรู้ว่าพวกเจ้าจะมาช่วยข้า ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะปลดล็อกให้ข้า ฮวงเหมิง เจ้า คุกแห่งเผ่าปีศาจไม่ใช่สถานที่ที่อยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไปได้หรอกนะ แย่แล้ว ราชินี ฮวนเหมิง บังอาจนัก เจ้ากล้าบุกเข้ามาถึงในคุก ซ้ำยังใช้คาถาแปลงร่างเป็นข้า จับมันมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ พะยะค่ะ อา อาเวยา ปล่อยหวงเหมิงนะ เรื่องทั้งหมดข้าจะรับผิดชอบเอง เว่ยเอ๋อ ตอนนี้เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาโทษแทนนาง มีสิทธิ์อะไรมารับโทษแทนนางเหรอ ยิ่งไปกว่านั้น การกลายร่างลวงตามีโทษถึงตายเท่านั้น อา หวงเหมิง หวงเหมิง องค์หญิงข้าขอโทษ หวงเหมิงไร้ประโยชน์เองที่ไม่สามารถช่วยท่านออกไปจากที่นี่ได้ อย่าโทษตัวเองแบบนี้นะหวงเหมิง เจ้าต้องแข็งใจไว้นะ ข้าจะหาวิธีช่วยเจ้าเอง องค์หญิง หวงเหมิงไม่สามารถดูแลท่านได้อีกต่อไปแล้ว องค์หญิงต้องดูแลตัวเอง หวงเหมิง หวงเหมิง ในอนาคตข้าจะเป็นราชินีแห่งโลกปีศาจ ในเวลานั้นเจ้าจะเลือกหนุ่มรูปงามคนไหนก็ได้ในโลกปีศาจนี้ เจ้าแค่รอความสุขนั้นมาถึงก็พอ องค์หญิง หวงเหมิง แค่ต้องการให้องค์หญิงสนใจข้าก็พอแล้วค่ะ หวงเหมิง คนที่จะคนที่เป็นคนขอโทษควรคือข้าต่างหาก เจ้าติดตามข้ามาหลายพันปี ข้ายังไม่ได้มอบชีวิตที่ดีให้แก่เจ้าเลย เว่ยเอ๋อ พิษของผีเสื้อนรกสามารถติดต่อกันได้นะ หวงเหมิงตายแล้ว เจ้าควรอยู่ห่างจากร่างนาง เดี๋ยวจะติดเชื้อจากนางจะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ ฮึ อาเว่ยยา เจ้ายังเสแสร้งแกล้งทำไปเพื่ออะไรกัน เจ้าฆ่าหวงเหมิง ไม่ใช่เพราะต้องการจะกำจัดทุกคนรอบข้างข้าทีละคนหรอ และนอกจากนี้ยังมีแผนที่เจ้าวางไว้เพื่อให้ข้าฆ่าหลี่ซือเทียน ทำให้ข้าตกเป็นผู้ต้องหา จากนั้นเจ้าก็สามารถฆ่าข้าได้อย่างยุติธรรม ถูกต้องไหม เว่ยเอ๋อ เจ้าอย่าพูดจามั่วซั่วสิ นายพลหลี่ เจ้าเป็นคนฆ่าเอง เกี่ยวอะไรกับข้า ในโลกนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถควบคุมร่างกายและจิตวิญญาณของคนได้อยู่ก็คือ กูซู และกูซูเป็นสิ่งเดียวที่มีแต่ราชินีเท่านั้นจะที่จะสามารถเข้าถึงได้ อาเว่ยยา ความสามารถของเจ้าคือการควบคุมแมลงและสัตว์ป่า แต่ตราที่ประทับบนคอของข้าถูกแมลงพิษกัดต่อยตอนที่เจ้าขังข้าไว้ในห้องต้องห้าม ถึงตอนนี้แผลก็ยังไม่หายดี เจ้าต้องวางกูซูไว้ในยุงแน่ ข้าถึงตกหลุมพรางเจ้าโดยไม่รู้ตัว เธอวางยากูซูไว้ในยุง เมื่อข้าถูกกัด พิษก็จะเข้าสู่ร่างกายของข้าและมันจะควบคุมโดยเธอ สิ่งที่อาเว่ยยาพูดกับข้าในตอนนั้นกำลังสั่งให้ข้าไปฆ่าหลี่ซื่อเทียน ไอ้ยา เว่ยเอ๋อ เจ้าก็ฉลาดนี่ เดาทุกอย่างที่ข้าวางแผนไว้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าเจ้า เจ้ารู้แล้วมันจะช่วยอะไรเจ้าได้ล่ะ ผู้คนมากมายในอาณาจักรปีศาจเห็นเจ้าฆ่าหลี่ซื่อเทียนด้วยมือตัวเอง พวกเขาทั้งหมดเป็นพยานไม่มีใครเชื่อคำพูดของเจ้า ไม่มีมูลความจริง ครั้งนี้ข้าไม่มีทางเลือก หากข้าได้ฆ่าหลี่ซื่อเทียนด้วยน้ำมือของข้าเองแล้ว นั่นก็คือจุดจบของเขาแน่นอน อะ ใช่แล้ว ยังต้องบอกเจ้าอีกเรื่องหนึ่ง พรุ่งนี้เจ้าจะถูกประหารชีวิตต่อหน้าทุกคนบนโลกปีศาจ รักษาเวลาที่เหลือของเจ้าเถอะเว่ยเอ๋อ ส่งกองทหารไปที่บ้านของดยุคเพื่อเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนานจิงเฟิงมีความรักที่ยั่งยืนกับเจ้า อย่าให้โอกาสเขาเข้ามาช่วยนางไปได้ พะยะค่ะ จิงเฟิง บ้านพักของเราล้อมถูกล้อมรอบไปด้วยกองทัพ ราชินีรับสั่งเพราะองค์หญิงฆ่านายพลหลี่ดังนั้นจึงต้องการตรวจสอบที่นี่ชั่วคราว ให้ตายเถอะ อาเวยาต้องการกันข้าไม่ให้ไปช่วยเว่ยเอ๋อ ยิ่งไปกว่านั้นข้าได้ยินมาว่าหวงเหมิงใช้เวทมนต์แปลงกายเป็นราชินีไปช่วยองค์หญิงแล้วก็ถูกสังหารอยู่ที่นั่น ตอนนี้พวกนั้นจับตามองพวกเราไม่คาด คุกจะต้องเต็มไปด้วยกับดักไม่มีทางที่จะช่วยองค์หญิงได้ ไอเวยาต้องการใช้โอกาสนี้กำจัดเว่ยเอ๋อและคนรอบข้างของเว่ยเอ๋อ ปัญหาในครั้งนี้ช่างหนักเหลือเกิน ถอยไปทางนั้น ผู้หญิงไม่มีหัวใจบังอาจมาฆ่านายพลรีบสังหารเราซะ คิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งข้าจะมาตกถึงจุดนี้ได้ โลกปีศาจไม่ต้องการปีศาจอย่างเจ้า รีบลงนรกซะ ทุกคนเงียบๆ อายเว่ยเอ๋อฆ่านายพลหลี่ บาปดะบาปหนักหนา วันนี้เจ้าจะต้องใช้กฎของโลกมารปราศปราศจากสถานะองค์หญิงของเธอ และภายใต้บนโลก และภายใต้บทลงโทษ สมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระนางเจ้ามีอายุยืนนาน อาเวยา เจ้าคิดว่ายืมมือข้าฆ่าหลี่ซื่อเทียนแล้ว ค่อยกำจัดข้าก็สามารถนั่งแท่นราชินีได้หรอ โดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากคทาของกษัตริย์ เจ้าไม่สามารถเปิดประตูของวังสุดท้ายในปราสาทได้ ถ้าข้าตายแล้วเจ้าก็ไม่สามารถเป็นราชินีที่แท้จริงได้ หมายความว่ายังไงกัน ราชินีจะฆ่านายพลหลี่ได้ยังไงกัน ข้าเห็นกับตาตัวเองว่าอาเว่ยเอ๋อสังหารนายพลหลี่ที่ประตูปราสาท แต่เจ้าหญิงเว่ยเอ๋อนั้นเป็นทายาทที่แท้จริงต่อบัลลังก์ พระราชินีฆ่าเธอเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหญิงมาแย่งตำแหน่งไป เว่ยเอ๋อเจ้าเริ่มพูดเรื่องไร้สาระแล้วแล้วนะ รีบมาทำพิธีสังหารนางณบัดนี้ ทำลายวิญญาณ วิญญาณจะแตกสลายเป็นฝุ่นควัน ดูเหมือนว่าวันนี้จะต้องตายจริงๆ สังหาร หยุด เว่ยเอ๋อ หนานจิงเฟิง คำถาม มีการตั้งค่านาฬิกาเวทมนต์เว่ยเอ๋อปิดปลั๊กอินไว้เหรอ และเว่ยเอ๋อจะมีเทคนิคลับอะไรบ้าง เอ ได้ ตอนแรกเขาเราถูกกำหนดโดยผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ขออภัย ฉันไม่เห็นหน้า บี ไม่ ดังนั้นหนานจิงเฟิงจึงมีโอกาสเล่น ซี มีหรือไม่มี นักเขียนถูกตำหนิ <laughs>